งามผู้สาวถูกสนสัน
โอ้ยคือเหลื่อมแห้งใช่วะ
เอราวันทองใสละนั้น
เรื่องอีหยังล่ะบัดนี้
มาวัดนี้ทางไม่ยกน้องเอ้ยอาย ทางไม่ยกน้องเอ้ยอายเคยเสียไว้ แม่นบ่ลืม โอ้ยน้อโอ้ยนาโอ
เหลื่อมเหลื่อม ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเหลื่อมเหลื่อมพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่อะนะ
เดี๋ยวว่าที่10 นิ้วยกใส่เก้าน้อใส่เก้าก้อนสีเก้าน้อขานไข่นี่เด้อ
อยู่ไกลเนาะ
ละขอขอบใจนำแฟนแฟน กูสุคนอยู่ทั้งเพียง
เอราวัณ
โอ้ โอ้ยเอราวันหันคนนี้มาใส่พวกพ่อแม่ผิดบ่ได้ให้ซอยแก่อย่าป่าทิมนะอิ่มพอ และแสนนี้ใจกะล้น ถ้าโด่งดังนอไปแล้ว เบิดสุแนวสิจำไว้จำในใจเอ้ยบ่เปลี่ยนเป็นบทเรียน ที่ข้าลำแฟนเคยคำบ่ห่างดัง และขอบใจเด้อแม่ป้าน้อแม่ป้าสถาซอยเป็นแห่งใจนี่แหละ ละบ่ยอมหนีไปใส่จังแม่ดีแท้น้อเจ้า ได้หาป่าน้อ เขา โอ้ยไล่หาป่าน้อเขาแต่หัวแดงมาเลี้ยงดำให้ดานดำและยิ้มย้อน
ขอโทษขออภัยหลายๆ
มีแห้งสู่ว่าต่อมา บุญคนใหญ่กว่าฟ้าน้อกว่าฟ้าหาแนวเปรียบบ่มีเหมือนนี่เด้อ มาสิเสตัวนั้นขึ้นไปหาพอเพื่อปรึกษาอารมณ์ปรึกษาหาความก็บ่โอ้ยเบ้าจะบ่ถือนะมึงได้เด้อนี่ ไปปรึกษาหาเด้อว่าอยากไปเหตุการณ์เหตุงานสะดอกเพื่อนเฮากำลังน้อยๆบางทีนั่น
โอ้ยหลังน้อยก็อยู่ไปที่เสียว
หลังค่าก็ว่าสิอยู่จังไหนเดี๋ยวนี้ไปหาเงินมาสร้างสาพัฒนาเฮือนซ่านมาซอง
กูก็ยังหาอยู่แต่ว่ามันหามันบ่ได้นี่แล้วกูว่า
ไปกูสิพาไป
ไปจังได้ก็ไป
เดี๋ยว
ไม่
พี่น้องอยากจากนามสกุลมึงหันเป็นจังไหนนามสกุลมึง
นามสกุลบ่ มึงถามกูมาที่หลัง
มึงหันซื้อจังไหน
ฮะ
ซื้อมึงหันจังไหน
บักไผ่
ซื้อบักไผ่
ไผ่
มึงน่ะนะซื้อจังไหน
โอ้กูนี่บอก
เออ
โอ้พ่อแม่กูตั้งชื่อให้บักไผ่บักฮามึง
โอ้ย ว่าเสียหายไหม มีนามสกุลน้ำเขาอยู่บ่
ว่ายก็มีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมันจะบ่ฮู้อีกแล้วนามสกุลไว้ว่านี่ เอ้ากูจะถามมึงก็ได้กูจะบอกมึงก็ได้เชียว เจ้าเด้
เอา
ອ້າວ ເພິ່ນ ຫົວໄປຍັງນີ້
สิมาถาม สิมาถามกูหยัง กูเป็นผู้ถาม มึงก็เว้ามันสุดความสะก่อนติล่ะ
ຫາມາທີ່ເສຍ
นามสกุลมึงຊື່จังได
ເຈົ້າເດ້
ເອົາ
นามสกุลน่ะຊື່เจ้าเด้
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຮູ້ນີ້ນາມສະກຸນໃຜພີ່ນ້ອງ
ຊື່ໃຜ ນາມສະກຸນ เจ้าเด้
ບັກຮາ ນີ້ ເວົ້າຍາກເວົ້າຊ້າກັນມາຫຼາຍເນາະ
มึงสิมาถามกูหยัง กูถามมึงไงมันเว้ามันเบิดจบก่อนนี่
ໂອ້ຍ ຊື່ກູນີ້ ຊື່ວ່າໃຜນາມສະກຸນນີ້ ເຈົ້າເດ້ ໂອ້ຍ ບັກຮາມຶງເອີຍ
ผู้ใดสร้างตั้งให้ ผู้ใดตั้งชื่อตั้งเสียงให้
ວ້າຍ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ກະພໍ ສາມີແຫຼະເນາະ ນາ ແມ່ກູ
ไปไปเซียว จานดนตรีหน้าทุ่งมองเด้อ หรือว่าสิเอาน้อยเปลืองที่ใจก่อนเด้อ พอหน้าทุ่งมอง
โอ้ย อีแม่ฝนตกแล้วปีนี้เนาะ ໃຫ້ຈ້າງໝໍລຳໄປໂລດ ອີແມ່ຂ້ອຍວ່າ ຄັນມັນຝົນບໍ່ຕົກປີນີ້ນະ ຄືຊິດີຂະໜາດຂ້ອຍວ່າ.
ແລ້ວບັດນີ້ ຟັງກ່ອນພໍ່ເອີຍ ໂອ້ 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 ແລ້ວບັດນີ້ພໍ່ເອີຍ ຟັງກ່ອນລູກຊິເວົ້າ
ມາອີກແລ້ວຝົນນະເອີຍຟັນ
ລູກຢາກມາອຳລາ ລະພໍ່ຕົນໃນວັນນີ້ ວ່າຢາກໄປຫາເງິນຈ້າງຢູ່ໃນເມືອງເອີຍ ຄືບ້ານເພິ່ນພໍໄດ້ມາກໍ່ສ້າງເຮືອນຫຼັງນ້ອຍໃຫ້ໃຫຍ່ສູງ.
ໂອ້ ດີຕົວລະ
ອັນນີ້ພໍ່ເອີຍ ໃນຫົວໃຈເທົ້ານີ້ມຸ່ງເຂົ້າສູ່ໂລກໃນ ໃນຄວາມຝັນຂອງຊາຍ ຢາກຫາມີລະຄືບ້ານ ໄປບໍ່ນານດອກເດີເຈົ້າ ເກັບເງິນທອງແລ້ວຊິຕ່າວ ອັນນີ້ພໍ່ເອີຍ ລູກບໍ່ໄປຕິດສາວ ລູກຊິໄປນໍຝັ່ງບ່າວ ຫາເງິນໃນ ຊິໄວ້ຄືນ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍນໍ ໂອ້ຍນາ ໂອ້ຍ ລ นา
เอาดีแล้วลูกหลานเฮ็ดดีๆแล้ว
จังซี่ละพ่อเอ้ยส่วนว่าลูกสองคนนั้นก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นแพ้วแล้ว
ฮะ เป็นหยัง
อยากไปหาเงินหาทองจักเสียจังได คันสิป๋าพออยู่ผู้เดียวกับพ่อกระเฒ่าซะได้แก่ซาราแล้วบ่มีไผ
ขอกันเวลาจักหน่อยเด้อบ่าวเอ
ค้ำจุน
ขอประกาศเด้อรถฮุนไดสีฟ้าทะเบียน 7487อยู่สี่แยกเพิ่นว่าไปย้ำเลยนะพี่น้องเพิ่นสิเอารถออกเพิ่นว่าจบข่าวในพระราชตำหนัก
มันจบแต่โดนแล้วเขาในพระราชสำนัก
แต่มักไผยังบ่ทันเห็นอยู่เด้พ่อ
กระจังสันทีละ
เป็นแผนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
เอา สันตัวละ
โอ้ยก็ยอดมันจนนะกินเขากับขี่แม่เอ้ย
เอา
โอ้ยอีพ่อ โอ้ย
มักไผ
ไม่
ผู้ใดพามึงเว้าแนวนั้น
เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจนแห้งไปอีพ่อ
จนเขาก็บ่กินข้าวกับมันนั่นคือมึงว่าดอก
ไผ
แม่นอย่างพ่อ
มึงคือขาวแห้งแต่ไผกูเหลื่อมตา
ว้ายกระขาวได้แล้วลูกมากรุงเทพอีพ่อ
ไว้หลอดไฟอามึงเอ้ย
ว้าย ว้ายดอกไผ่สบอีพ่อ
เออ
ว้ายลูกบริเขาเคยเขาได้เมื่ออีพ่อเอ่ย
มึงไปกินมาอย่างไผ
ว้ายว้าว
ไปกินอีหยัง
ก็กินเขากับขี่อีพ่อให้มา
ป้ากินข้าวก็ขี่อ้วนปะนี่
ว้ายอ้วนได้ก่อยได้
ไผ มึงเว้าให้มันจบกินขี้
แม่ยังแม่ยังเซียว
ขี้หยังเดี๋ยวนี้
ว้ายก็ขี่คนนี่แหละพามึง
โอ้ยกูเหลือแต่มึงสิว่าขี่ปลาขี่หยัง
ว้าย กูก็ยางไปป่าพุทธเซียว
บ่แม่น
โอ้ยข้าวเบาเนี่ย
เอาไว้
กูละกูพ่อ
อีพ่อก็จะให้ บักไผ่อะไรกว่า
ผู้ใดพาของเราเนี่ยนี่
เอาจะสี่จะสี่จะไปซ่ามันลายบอกน้ำมันเสียขาเสียสีตัวดอกบักกี้บาบ่พวกกระเทือนนี่
ว่าอีพ่อขึ้นนางสูงแต่ว่าอีพ่อมันก็สินางคือกันนะเว้ย
นางลุมเป็นลูกนะนางลุม
ว่านางลงซะบอก
โอ้
โอ้ยอีพ่อก็จะเป็นใจดำแต่เด็กอีแม่เลย
ขึ้นมือขึ้นเจียเนาะนั่งเบิ้งนั่นแหละบางขาจะกองนั่นนะ
เออสวนมีนี่บ่อีพ่อ เออคอยสิคูไปดอก
คือจังสีดอกลา ถ้าเจ้าสิไปก็บ่เป็นหยังดอก ไปทั้งสองทั้งสามคนบ่ต้องห่วงพอดอกเด้อพอจะน้อยกะ สิมีคนมาเบิ่งมาแย่งเองดอกแค่บ้านถ้าเมืองเขาบ่ได้ปาทิมดอกลา
แต่ในหัวใจของศรีสงกรานต์นี่แสนอาลัยแต่เป็นห่วงเสน่ห์ห่วงน้ำองค์พ่อเจ้าแม้ว่าเฒ่าแก่สลา ย่านแต่ละย่านบ่มีไผหนึ่งเขาหุงป่าให้แต่พอย่ามตักน้ำย่ามพาฟื้นนั่นบ่มีไผนั่นดอกสวยแห้งเสน่ห์
บ่เป็นหยังดอกลาบ่เป็นหยังพอยังบ่เฒ่าบ่แก่ปานนั้นพอยังซอยเหลือตนเองได้อยู่จังใดเจ้าเฝ้าหาเงินหาคำเฝ้าส่งเงินส่งคำมาเดี๋ยวพอสิจ้างเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างดอกลา
จังใดก็สร้างพอ ถ้าหากว่าพ่อเจ็บพ่อป่วยลูกก็สิฟ้าวลงมาหาพ่อ ขอเพียงตั้งแต่พ่อรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพดีๆในเด้อพ่อเด้อ
บ่เป็นหยังล่ะบ่เป็นหยังบ่ต้องเฝ้าไปเฝ้าไป พอสิไปเข้าไปในบ้านไปหาเงินหาคำให้เด้อล่ะเด้อ
ให้ลูกไปได้ตีพอไปเมื่อสามคนนี่เดียวพอ
ไปเมื่อสาวเนี่ยจังเฝ้าได้เงินได้คำเฝ้าเฮ็ดเฮือนในซ่านขี้คร้านอยู่เฮือนตูบหลังน้อยนี่คันได้เงินมากยามใดสิเตะที่มื้อนั้นล่ะ อันเฮือนนี่ ไปหาเงินไปยืมพ่อบ้านให้พ่อบ้านกีพุ่นน่ะจักอยู่ไสบุ
ไปว่าแล้วนอนได้อีพ่อก็ว่า
โอ้ยบ่ข้าปอบทางเอ้ยเว้ามาได้ก็ตื่นนำทันละโตนหานอยู่
ว่า สิพากันไปเลยบ่อีพ่อนี่ เออไปก็ไปซะอีพ่อ
ไปด่าไปถ้าไปเก็บเครื่องเก็บของเนาะหล่ะเนาะ
โดย
ไปทางนี้ดอกละ
ไป ทางไหนล่ะ
พ่อลูกไปกันเด้อบ๊ายบาย
เอางามสมเขา
บ่เป็นหยังดอกลาผัวทั้งหลังก็คือกันกับผัวใหญ่นั่นล่ะ เออผัวรวม ขอบใจเด้อลาเด้อเกิดชาติหน้าชาติใดก็ให้เป็นกระเทยคือเก่า อีหลีได้เป็นกระเทยม้วนมวนได้ บ่ได้จับสลากได้คือเป็นทหารเลยเด้อ แม่นบ่ลูกสาวน่ะ แต่ข่อยก็ยังเฒ่าแล้วข่อยยังบ่เศร้า กราบเพื่อนกราบซ่านกราบกุกจิกกราบกุกกกการกราบแม่ม่านทองตุงกราบเจ้าที่เจ้าทางกราบเจ้าทินเจ้าทานนมัสการท่านอาจารย์ที่อยู่ในวัดกราบญาติพี่น้องป้องไปผู้อยู่บ้านใกล้และบ้านไกลผู้มีเกิดบ่ห้องนางเป็นของเจ้าของเองและรักเกิดประเจยไป ข้าน้อยเองกับสาวเจ้ย นามสกุลกโสตาย ทุกอย่างให้ปากกำกินมั่นหมูขั้นบอกกินหมูมั่นปากบ่เบิกปานนี่ ปากหมองหัวหยองท้องกระปุ้งหาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็ได้กิน พี่น้องเอ้ยความทุกข์ความยากบ่คือบ้านบ่คือเมืองเพิ่นก็ยังว่าพริกอยู่บ้านเหนือเกลืออยู่บ้านใต้หัวสิงไข่อยู่เมืองเพิ่นก็ยังว่าคันว่าขอได้แล้วหาเกลือสิจำก็บ่มีย้อนว่าความทุกข์จ้าสิทุกข์แม่มันหอดมือใดก็บ่ฮู้ จ้าสิเฮ็ดจังใดจังสิหังสิมีคือบ้านคือเมืองเพิ่น ไปมากันกับพ่อบ้านถาวรแล้วก็บ่เอา แล้วว่าข่อยถูก ก็ยังว่าคำบ่ได้ผัวปีนี้ปีสิมายันได้เผาหนีถิ่มอยู่ จะให้ อยู่นำกันแต่อีเมียตัว พอแล้วล่มเสียหายตายแต่จากภาคน้องไว้ให้ข่อยเลี้ยงแต่ผู้เดียวจะว่าเที่ยวทางเวิงไปเดียวน้องสีมาลำเป็นป่าบักเหย้าล้อมหัวบ้านเขานั่นบ่ลำมอง พวกเมื่อเสือบ้านเคยเดินทางไปปรึกษาหารือกับอีเม เคยไปหัวไปสวนปลูกบักพริกบักเกลือไว้สักสองแปลงสามแปลงบ่แม่นเบ้เขาเจ้ารักกินเบิดละก็บ่จาก มื้อนี้สวย3 โมงมาแล้วเด็กๆมาก ก็ย่านได้พาน้องไปเที่ยวอยู่กันยังว่าสิเฝ้าไปอันเบิ่งหัวเบิ่งสวนตะกอนตอนเด็กๆหลักสิพากันไปเบิ่งหมอลำพะนา เฝ้าไปตะกอน ໄປລາປ້າມານີ້สิพาเพิ่นจวดเบิดคืน
มากับไผ
ลมพัดตึม
นอนเอ้ย
เฮ้ยยา
คำนางไอ้นี่ลำบ่เป็นแล้วอาญาตายไปมาหา
ฝนสิมาไล่อีกแล้ว
กันบ่ลำกะบ่ได้อีกลำให้สู่เพิ่นฟัง
เฮ้ยยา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 
เหลือง ฝนมาอีกแล้ว <laughs> เตรียมหาหม่องอยู่เด้อ
เจ้าผู้หีดอกไม้เหม็นเห็นค่อยเต้นเข้าป่ามึงบ่เต้นกะยาท้อยังบ่มุมบักเสียงไป
บรรดาเจเจอยู่หน้าฮ้านพี่น้อง
สอยพี่น้องฟังสอย สอยละพี่น้องฟังสอย นกตั้งแต่บินข้ามไปตาดมีคนมาส่งสารอันไทบ้านเนี่ยก่อนดิขอโทษเด้อ ว่าสาวนาห้อยปังอีหน่อยอันนี้ก็ว่า
พี่น้องเอ้ย มันอาจสิลามกในเด้อผลเป็นลำซิ่งเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สิติดเหลืองบ่จักเนาะ
เจ้าผู้หีดอกตู้ตู้ตัวหมดสลายของตามหมดแดงดอกหมดดำว่าบ่มีดอกจักโตไล่ไปถามดอกพี่น้องที่ตูนตั้งแต่เก่าไล่ไปถามดอกแม่เฒ่าว่าหีเจ้าดอกตื่นคน
ประกาศเด้อประกาศเด้อ กจสวรรณเขต 8102ย้ายออกจากทางนี่เด้อและกรถฮุนได 0300เด้อพี่น้องเด้ออย่าตัดทางเพิ่นมา เอายาวมาละมาบัดนี้
คำนางไอ้นี่ดอกใจเด้ไฟเพ่บานบ่อยู่บัดว่ามันดอกอยู่แล้วโอ้ยเปลวนางดอกตังมา
เฮ้ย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 
สอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยลาพี่น้องฟังสอย เก็บกระดาษโยเกินอยู่ข้างกดเปื่อย อันน้ำลายหีเป็นยิ่งเหยมันจะเห็นค่อยเสียง
ลามกขนาดเลย มันคือคำสอย
คำนางเด็กกระเด็กดอกมาแล้ว ฟังเสียงไก่ดอกมันขัน ฟังสีกันอยู่ทางเฮือน ไก่ฟันกันอยู่ทางไกล คำนางหนีบ่มีดอกค่อยสี แน่งนางนุ่ม
สุดท้ายศิลปินทั้งสองท่านพี่น้อง โอ้ย คือว่าเพิ่นสิ่งพรสวรรค์พี่น้องเอ้ย เอาจนน้ำแตก น้ำแตก โอ้ย น้ำเหือเพิ่นดอกพี่น้อง เจ้า ถือว่าก็ขออภัยนำทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทางพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาเบิดสุผู้สุคน ถือว่าทางทีมงานสาวประกอบทอนแก้ว ย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่ง พี่น้องย่านฝนตกค่ำ ก็เลยลืมทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธา และก็ทาง ปกส ปกส หรือว่าทางนายบ้านเพิ่นเนาะ วันนี้ผู้ข้าเองก็ขอเรียนเชิญทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธา และก็ทางนายบ้านเพิ่นขึ้นมากล่าวคำปราศรัย หรือว่ากล่าวกฎระเบียบเนาะ เพื่อการสิได้ทำการแสดงลำเรื่องต่อก่อนวันนี้ ขอเชิญเด้อทางเจ้าภาพ และก็ทาง ปกส ปกส.